สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับก็มาเจอกันใน วันที่พื้นที่ส่วนใหญ่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยฝนตกนะครับ ตกแบบตกเลยอะแบบเปียกอะถ้าถ้าเป็นผู้ที่ใช้การจราจรบนถนนด้วยมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานยนต์เนี่ยเละนะครับหนึ่งคนคือผมนี่แหละสุด สุดท้ายก็เลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรถเก๋งนะครับขับรถไปสัญจรไปทำธุระต่อซึ่งก็ผ่ากลางสายฝนไปในยามบ่ายแบบนี้นะครับหลายคนที่ ทำงานอยู่บ้านหรือว่าทำงานอยู่ตามสำนักงานออฟฟิศต่างๆก็จะ happy หน่อยเพราะว่าอากาศก็ไม่ร้อนนะครับแต่คนที่ใช้ การจราจรเนี่ยเป็นอาชีพเช่นพี่ๆไรเดอร์พี่ๆวินมอเตอร์ไซค์หรือว่า อะไรก็ตามแต่นะครับที่ทำให้เรานั้นมีความสุขในการได้ทานอาหารได้ ได้แบบว่าสัญจรไปมาผ่านสองล้อเนี่ยเละนะครับก็ไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปครับชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปวันนี้นะครับมี เรื่องราวของ Friday Night มาฝากกันซึ่งจริงๆมันมีเยอะนะครับมีที่วันเกริ่นไว้คือบุนเดสลีกาเยอรมันคาโชเซเรียอาอิตาลีนะฮะแล้วก็ยังมี ลาลิกาสเปนด้วยปิดท้ายที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสของโอลิมปิกลียงนะครับก็ก็ก็อยากจะพูดทั้งหมดแหละนะครับแต่ก็จะแตะแตะแบบว่าเผินๆทุกคู่แล้วกันครับแล้วก็แถมให้กับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษด้วยนะครับเอาเมื่อวานก่อนครับเมื่อวานแมนยูนำก่อน สองศูนย์ นะครับแล้วสุดท้ายก็พลาดท่าไปนะครับโดนตีเสมอ สองสอง ซอนเฮืองมินแม่งกลับมาแล้วนะครับก็ ไอ้เหี้ยขอแสดงความยินดีกับสเปอร์ที่เกมใหญ่ มึงก็ทำได้ในระดับหนึ่งเนาะ ส่วนแมนยูบรูโน่กลับมานะครับก็ยัง คือเชี่ยเสียดายอะลูกบรูโน่แม่งชนคานนะครับก็ก็ไม่งั้นก็คงจะจบแบบ happy ending ไปแล้วนะครับก็อาราวนี้เมื่อวานนี้ สองสอง นะครับคู่สเปอร์ทำให้แมนยูเนี่ยเยือนทีม Big Six ทุกทีม ไม่ชนะเลยนะครับทั้งเชลซีมั่งละลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็อีกมากมายไปเยือนเขาแล้วก็เละหมดนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายกับการโอกาสในการลุ้นโควต้าต่างๆในเวทียุโรปยังคงขับเคี่ยวอยู่แถมเมื่อวานนิวคาสเซิลแม่งเก่งด้วยนะครับอย่างที่บอกไปยิงเละแล้วก็เอเวอร์ตันก็ไม่ไหวนะโดนไปสี่เม็ดอร่อยเหาะเลยครับก็เมื่อวานนี้ผลประกอบการก็ถือว่า ความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ก็ซัวเถาไปนะครับวางไปตามเนื้อผ้าเนาะวันนี้ครับ โฟกัสเต็มๆหนึ่งคู่คือบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวแตะทุกลีกที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับมาถึงตรงนี้อย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมกับส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็ส่องไกลด้วยทีเด็ดส่องไกลมีเหมือนเดิมทุกวันท่านใดที่โหผมไปบางทีผมไปตามที่ต่างๆเนาะแล้วก็มีคนเคยดูเชี่ยเขินว่ะ <laughs> เขินน่ะเฮ้ยมึงจำกูได้ไงวะจำผมได้ไงเนี่ยผมก็เขินนะเว้ยแล้วก็ผมรู้ครับว่าหลายคนคงจะติดตามเพราะว่า เป็น gardener นะครับเป็นชาวสวนก็โอเคครับว่ากันไปครับผมก็แค่ให้ทัศนะมุมมองแล้วก็ความน่าดูว่าเอ้ยคู่ไหนมันน่าดูมากกว่ากันนะครับก็เลยหยิบมาฝากกันในทุกวันนะครับอ่ะวันนี้เราโฟกัสกันหลักๆนะครับที่บุนเดสลีกาเยอรมันโบคุมพบกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับพูดภาษาให้มันดูฝรั่งฝรั่งหน่อยนะฮะแต่จริงไม่ต้องหรอกที่พูดธรรมดาก็พอแล้วเขารู้เรื่องแล้ว <laughs> โบรุเซียดอร์ทมุนด์กับโบคุมนะครับอันดับต่างกันสุดตีนเลยคือโบคุมเนี่ยอยู่เหนือจากโซนตกชั้นแค่ แค่แต้มสองแต้มเองนะครับแล้วก็ส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยนำบาเยิร์นมุนเช่นอยู่ อยู่ เอ่อแต้มหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะนำอยู่แต้มหนึ่งหกสิบกับห้าเก้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะของโบรุเซียดอร์ทมุนด์เป็นจ่าฝูงตอนนี้อยู่แล้วก็เตะก่อนด้วยแถมเกมก่อนหน้านี้บาเยิร์นก็กล้าแพ้มาให้นะครับก็เลยทำให้ช่องว่างมันเปลี่ยนแปลงไปก็ดอร์ทมุนด์เกมนี้นะครับถ้าที่ผมดูนักเตะตัวหลักๆไม่ค่อยมีใครเจ็บนะครับไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ก็จะมีโทมัสมูนิเยคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อแต่แต่แต่ก็หลักๆเดิมๆอยู่ครบเซบาสเตียนฮันแลครับรวมถึงที่เราอยากเห็นว่าจะมาอังกฤษไหมคือจูดเบลลิงแฮมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คิดว่าชุดนี้ของดอร์ทมุนด์เนี่ยมันกำลังเฟี้ยวเลยถ้าเกิดไม่มีใครชิงเจ็บนิคลาสชูเล่นะครับเอ่อเจ้าโชตบักอะไรเงี้ยกองหลังอ่ะแล้วก็มีเอมเรชานตัวยิงจุดโทษนะฮะแล้วก็เกมรุกเนี่ยมีมาโก้รอยส์ที่เพิ่งจะ happy ending ต่อสัญญาฉบับใหม่ไปอีกหนึ่งปีเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ก็น่าจะ สร้างความแตกต่างได้เราเห็นภาพเป็นภาพแบบโซเชียลเดี๋ยวผมว่าในเกมเนี้ยแม้ว่าเป็นเกมเยือนโบคุมนะแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆน่าจะไปทำป้ายบอกรักมาโก้รอยส์ต่อเพราะว่าเขาอยู่กับทีมมานานมากนะครับหลายคนคงจำได้ว่าอยู่กับทีมมานานมากจริงๆเป็นเจ้าชายแห่งดอร์ทมุนด์เลยก็ว่าได้ นะครับก็ก็คิดว่าเกมนี้เห็นแน่ๆรวมถึงตำแหน่งอื่นๆเปาโลเกเรโร่นะครับแล้วก็จะเป็น ไอ ผมไม่แน่ใจเรื่องเกมรุกว่าเขาจะใช้ใครออสการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแล้วไม่แน่ใจนะครับแต่เดาว่าที่เห็นแน่ๆคือเบลลิงแฮมเซบาสเตียนฮันแลเอมเรชานนะครับแล้วก็มาโกรอยส์เนี่ยคือเห็นแน่นอนนะครับส่วนโบคุมนะครับโบคุมเกมนี้ก็ไม่มีอะไรครับมีอาซาโนะหนึ่งคนนะที่ผมจำได้ <laughs> รู้จักคนเดียว <laughs> เหี้ยจริงกู ก็คือมีหลักๆก็คืออาซาโนะแหละหนึ่งคนนะครับที่เหลือก็ตามเนื้อผ้าไปโบคุมในบ้านไม่ขี้เหร่มีเสมอบ้างมีแพ้บ้างนะครับแต่ก็พวกเขาถือว่าในบ้านไม่ขี้เหร่แต่เกมนี้ เจอโบรุเซียดอร์ทมุนด์ที่เตะก่อนบาเยิร์นต้องการทำแต้มฉีกก็ถ้าเกิดชนะสามแต้มเกมนี้ก็จะเป็นจ่าฝูงต่ออีกอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ผมเชียร์ ขาดใจเลยกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์จะเก็บสามคะแนนเต็มแบบขาดลอยด้วยดีไม่ดีจบแบบตั้งแต่ครึ่งแรก สองศูนย์ พอปิดทีวีนอนได้เลยนะครับผมว่ามันน่าจะออกมาเป็นแบบนั้นนะครับเชียร์โบรุเซียดอร์ทมุนด์ ได้เลยนะครับอาส่วนลีกอื่นๆนะครับเดี๋ยวแตะพอเพราะผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เพราะเป็นทีมแบบว่าในโซนอันตรายหมดเลยอย่างเช่น เกาโชเซเรอาอิตาลีเลเช่นะครับเจออูดิเนเซ่ก็อูดิอ่ะถือว่าพวกเขาก็เอาตัวรอดได้กับสภาพทีมที่มีอยู่นะครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่แถมเกมเยือนมักมีเซอร์ไพรส์ด้วยผมว่าเกมนี้เลเช่ก็จะ สุ่มเสี่ยงต่อไปอ่ะผมเชียร์ อูดิเนเซ่บุกไปลุ้นสามแต้มเลยแม้ว่าแฮนดิแคปหรือว่าความน่าจะเป็นความเป็นไปได้เนี่ยมันเทฝั่งเลเช่ไปแล้วนะแต่ผมว่าไม่น่ารอดว่ะส่วนส่วนส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็น เอ่อสเปเซียเออสเปเซียเปิดบ้านนะครับพบกับมอนซ่ามอนซ่าพักหลังแม่งซ่าจริงนะครับทั้งชนะ มิลานอะไรเงี้ยเออแม่งก็ดูมีอะไรอันนี้อันดับก็หนีขึ้นมาอยู่บนครึ่งกลางครึ่งกลางตารางคะแนนนะครับก็หลักๆเนี่ยสเปเซียพักหลังวืดเหมือนกันนะครับแถมตอนนี้ก็จมก้นเหนือโซนตกชั้นไม่กี่แต้มนะครับก็เกมนี้ผมเชียร์ ทางฝั่งทีมเยือนมอนซ่านะน่าจะมีอะไร ฮาฮาเฮเฮมาโผล่เหมือนกันมองถึงเก็บสามแต้มเหมือนกันแถมความ น่าจะเป็นเนี่ยมันมีแถมสร้อยข้างหลังมานิดนึงให้เราได้ลุ้นว่าเฮ้ยถ้าเกิดกู เลือกถูกทางเนี่ยมันก็จะมี มีค่ารถเมล์เพิ่มนิดนึงนะครับอ่ะผมเชียร์ ทีมเยือนมอนซ่านะครับเอาวันนี้มันไปประมาณทีมสามทีมนี้คือเชียร์เชียร์ทีมเยือนหมดเลยนะครับอ่ะไปต่อเป็นลาลิก้าสเปนนะครับมีเรอัลโซเซียดัดไปเยือนโอซาซูน่าเกมนี้ไม่คิดเยอะเลยเชียร์เจ้าบ้านเจ้าบ้านน่าจะสามารถ ยื้อได้ไม่แพ้ในบ้านนะครับเชียร์โอซาซูน่าไปส่วน อีกหนึ่งลีกก็คือลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นเกมของสตาร์สบรูกเจอโอลิมปิกลียงถือว่าสตาร์สบรูกนี่ก็ ทีมเก่าดั้งเดิมเนาะแต่อันดับไม่ค่อยไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะครับตอนนี้เบียดกับนองอยู่ก็เสียวๆเหมือนกันผมว่าเกมนี้ ไม่น่าเชียร์ลียงเท่าไหร่นะครับเกมนอกบ้านลียงยังฝากผีฝากไข้ไม่ค่อยได้ผมขอเชียร์สตาร์สบูกไปปิดท้ายครับ ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับมีแบล็กพูล จะพบกับเอ่อไออะไรนะมิลวอลเอออันดับมันใกล้กันอ่ะอันดับมันอยู่ใกล้ๆกันแบล็กพูลกับไอเนี่ย เอ้ยไม่ใกล้จำผิดแล้วมันอันนั้นมัน <laughs> ขออภัยอันดับห่างกันเยอะนะครับอันดับนี่คือห่างกันเยอะมากแบล็กพูลเนี่ยคือจมก้นแล้วพร้อมร่วงแล้วนะครับส่วน มิลวอลเอาตามเนื้อผ้ายังมีลุ้นอยู่แม้ว่าจะ ไม่ได้มีความลุ้นแบบว่าจนแบบว่าเฮ้ยกูจะไปเพลย์ออฟได้อันนี้มันก็อีกเรื่องนึงแต่ก็ถือว่าเอาตามตารางตามเอาตามตารางตามความน่าจะเป็นตาม ทฤษฎียังเห็นว่ามีลุ้นอยู่นะครับแบล็กพูล เกมนี้ในบ้านนะครับแต่สิ่งที่มันจะสร้างความแตกต่างก็คือความความความน่าจะเป็นเพราะว่าความน่าจะเป็นเนี่ยมันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคือมัน มันขึ้นไปทีนึงมันขึ้นไป ขึ้นไปเยอะอ่ะมันขึ้นจากเดิมเนี่ยขึ้นไป ราวๆไอ้เหี้ยคือต้องบอกมิลล์วอลจะบุกไปยิงแบล็คพูลสองลูกมัน มันมันก็ ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับผมว่าเกมนี้ผมเชียร์ เชียร์แบล็คพูลดีกว่านะครับน่าจะแพ้ลูกเดียวหรือว่าน่าจะ อารมณ์ลุ้นเสมอแต่ ไม่น่ารอดหรอกไม่น่ารอดแต่ก็เอา วัดใจครับจะได้นอนดึกกันได้ครับโอเคประมาณนี้นะครับอัดแน่นจัดเต็มในสิบนาทีของเราก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ Story ฟุตบอลกำลังตามมาใจเย็นๆมาแน่นอนนะครับช่วงนี้ ขยันแน่นอนครับ <laughs> ก็เพราะว่าบอลกำลังปิดฤดูกาลแล้วเดี๋ยวช่วงปิดฤดูกาลเดี๋ยวอัดแน่นให้ไม่เหงาแน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ